แนะนำตัวไหนฮะ
ครับผมตัวโถนู้นนะครับจะเป็นคั่ว medium plus ครับจะออกเป็น ช็อกโกแลตครับแล้วก็จะเป็นอัลมอนด์ครับ
โอเค
โถนี้เป็นโถคั่วกลางครับตัวนี้จะเป็น dry floral tea แล้วก็เป็น spice ครับผม ส่วนโถตัวนี้เป็น medium light ครับตัวนี้จะเป็นวิสกี้ stone fruit แล้วก็เป็น winey ครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น fruity หน่อยจะเป็น single origin ครับตัวนี้ครับผม
Single Origin ของ Art Farm
ครับผมตัวนี้จะออกเป็นกีวีครับแล้วก็มี honey และช็อกโกแลตครับ
โอเค
ทั้งหมดที่ present ไปเป็นกาแฟจากฟาร์มเราเองครับเราปลูกกาแฟเองครับ
ฟาร์มมาจากที่ไหนครับผม
มีทั้งเชียงใหม่และเชียงรายเลยครับ
โอเคไม่ใช่บอกไม่รู้แบบกันนะบางคนเนาะ <laughs> เชียงใหม่เชียงราย
ครับผม พอดี partner ผมอีกคนนึงเขาทำส่งออกกาแฟมา10 ปีแล้ว
โอเค แล้วมีขนมด้วยนะขนมนี่ทำเองป่ะครับ
ครับ ครับขนมก็ทำเองครับ homemade ครับผม
อือฮึ นุ่นสั่งไว้ใช่ไหม
เป็นแก้วทานนี่นะครับ
ใส่แก้วทานนี่ก่อนเดี๋ยวสั่งเพิ่มนะครับผม
ครับผม ได้ครับ
ขอบคุณครับ
รับน้ำหนึ่งลูกนะครับ
เรา มาชิมกาแฟกันนะครับผม
ครับผมแนะนำเป็น สองตัว
บรรยากาศในร้านกาแฟนะครับผม
จะเริ่มจากตัวไทยก่อนตัวไทยจะเป็นไร่ของที่เราผลิตเองนะครับ แนะนำเป็น